ปักกระปัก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 เดี๋ยวจะไก่อีกแล้วนะครับผมนะฮะใน part 2แล้วนะฮะก็ดูสภาพมากมายครับจังหวะที่เขาเรียกว่า part ที่แล้วแดงกล่ำเนี่ย ต่อกันดีกว่าพวกเรา รอบนี้บอกเลยว่าต้องผ่านแล้วครับ part นี้ถ้าไม่ผ่านนี่ผมเลิกเล่นจริงนะ <laughs> ไปแล้วฮะ มันเล่นยาก มากๆอุ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็ทำไงเดี๋ยวอันนี้โดดสิ เดี๋ยว เกือบแล้วไอ้น้อง ต้องแบบนี้อึ๊บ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 เอ้า โอ้โหมันล้ำหน้าไป2ช่วงตึก โอ้ยแม่งเอ้ยแค่เดินก็ล้มแล้วอ่ะ อึ๊บ เอาละเดาะบอลเดาะไม่ใช่บอลนี่หมายมาไข่ อึ๊บ เอ้ยเอ้าไข่ไม่มาเล่นยากเล่นเย็นนะวันนี้ไม่ต้องกินอะไรกันไข่ โอ้ยผมต้องค่อยๆเดินค่อยๆโดดอ่ะไม่งั้น มันหล่น ได้ไหมรอบนี้ยาโอ้ย เอ้าไม่มาอีกไข่เอ้ยแค่เริ่มแรกมาก็ นะ แดงเต็มไปอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย รอบนี้ได้รอบนี้ได้โอ้ยแม่งเอ้ยโอเคสมาธิปัญญาเกิดครับจังหวะนี้ สมาธิปัญญาเกิดปัญญาอะไรเล่าโอ้ยปัญญาไข่แตกไข่เต็มไปหมดเลยเนี่ย มันคงต้องมีสักวันนะพวกเรา ที่เราจะ ได้เอาไข่ไป ค่อยๆลงค่อยๆลง โอเคเอ้ยโอเคโอ้ยมาได้แล้ว แล้วแม่ง <laughs> มีเตาแก๊สด้วยโดดข้ามปะเนี่ย โอ้ยไก่สุก โอ้ย โดดแล้วไก่สุกผ่านแล้วเอ้า เอา อะไรเนี่ย ไอ้ชี้ ได้แล้วได้แล้วรอบนี้ได้รอบนี้ได้อย่านะอย่านะโอเค โอ้โหระบี ระหว่างกลางด้วย เอ้ย เอ้ย จะไปหาเตาแก๊สอะไรตั้งแต่เหรอ นี่แหละ นี่แหละ double jump ต้องแบบนี้แล้วก็รอรับรอรับ อย่าโอเคโอ้โห โอ้โหมาอีกแล้ว อันนี้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ย เอ้ย double jump รอรับปึ๊บ double อีกทีหนึ่งต้องเดาะต้องเดาะเอ้า แม่เหลือเศษไข่ไม่ไปเล่นยากงี้วะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้จะยากขนาดนี้พวกเรา <laughs> ไข่ไปแต่ไก่ไม่ไป โอเค มา โดดเนี่ยแหละจังหวะนี้เอาหัวตูดรับนี่แหละไป เฮ้ยโอ้ยแค่เดินแม่ง เอาอีกแล้วโอ้ยไข่ไม่ใช่ไก่ติด เอ้ยมันจะขึ้นมาได้ ลง โอเค โดด รับไข่ก่อนโอเค ไปพวกเรา อุ้ยสองชั้นอุ้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหได้เฉย เอ้ยไข่โอ้โหสามชั้น double triple ไม่ได้ triple นะไข่แตกก่อนโอ้ triple โอ้ยไข่ไปแล้วไอ้เหี้ย ไก่ ไก่เอ้า มันโดดไม่ขึ้นอ่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลมากนะฮะมาไกลตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว เออเออ เอ้ย นี่แน่สามชั้นโอ้ยโอ้ยเหมาะไปโอ้ยโอ้จะถึงอยู่แล้วเดี๋ยว <laughs> ทำอย่างนี้ นี่แน่นอนได้อย่างเงี้ย ได้แล้วก็ได้อีกทีนึง แล้วก็ได้ เอาละเอาละนี้ไม่ต้องโดดเอ้ยปุ๊บโดดแล้วรับไข่รับไข่รับไข่โอเค รับไข่ก่อนรับไข่รับไข่โอเค ปุ๊บโดดเอ้า แล้วไข่มันถอยหลังอ่ะเอ้ย โอ้ย หัวร้อนแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยว้าโดด โดดแล้วก็โดดอย่าไข่เหินโอ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ทีเดียว แล้วก็โดด แล้วก็พาไข่พาไข่ไปพาไข่ไปพาไข่พาไข่พาไข่ไป โอ้โหดูเวลาเล่น <laughs> โอ้ยไข่แตกเป็น101 171โอ้โหแม่งเอ้ยมีด่านต่อไปด้วยโอ้ยรอบนี้เป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์หนักกว่าเก่าอีก เอ้ยเอ้ยมันเด้งอ่ะมันเด้งเดี๋ยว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 ไข่กูอยู่ไหน <laughs> แม่งเด้งด้วยอ่ะ ตรงนี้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 ป่ะตรงนี้ป่ะนี่ โอ้ยมีเบอร์เกอร์ไม่พอมีเทียนอีก มาแก้ว เอ้านั่นไงเป็นไงล่ะไข่มา รับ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 โอเค เออดอกไป นี่แหละนี่แหละเออน่ะไปไก่ทอดนะ แล้วเบอร์เกอร์มันเด้งได้ไงเนี่ย เบอร์เกอร์เด้ง เบอร์เกอร์เด้งดึงไข่หายไก่ก็ไข่ไปด้วยอ่ะโอ้ยนั่นไงเรียบร้อยไข่แตกเออ เออ รับตรงนี้โอเค ปึ๊บ แล้วตรงนี้อีกโอ้โหแม่งเอ้ย เอาละตรงนี้ตรงนี้ เออเออเออ เออล็อกไข่ เอ้าเออโอ้มีเด้งด้วยมีเด้งด้วย สามารถเอาไข่เด้งเอ้ยไข่ลงเบอร์เกอร์แต่ไม่แตกว่ะ เทเอ้า ไม่ได้กลับไปทำไมเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออสวยสวยสวย สวย เด้งจะเด้งถอยหลังทำไมล่ะ ไอ้เบอร์เกอร์เชีย โอ้ยไข่ เอ้ย นั่นไงแข่งกันว่าไข่สูงกว่า เออพอไข่นำหน้าไก่ก็ไม่ทัน นี่ไข่ถอยหลังอีกอะนั่นไงเนี่ยแข่งกับใครเนี่ยดูดิไข่สูงสุด <laughs> ไก่กับไข่มันไม่ถูกกันกับเบอร์เกอร์เนี่ยมันมีเบอร์เกอร์ด้วยอะเบอร์เกอร์อะเบอร์เกอร์แดงดึงอะรับไข่ด้วยเอ้า จะทำยังไงกับไอ้เบอร์เกอร์นี้ มันเด้ง มันเด้งรับไข่ด้วยครับนี่แน่ เออเออนั่นแหละเรียบร้อยไข่เอาละรอบนี้ต้องได้รอบนี้ต้องได้ รอบนี้ต้องได้ ได้แน่นอนจังหวะนี้ เบอร์เกอร์เชี่ย